ลูกไม่กินนมกินนมน้อยพ่อแม่ตัวเตี้ยกังวลว่าลูกไม่สูงจะทำยังไงดีสวัสดีค่ะพบกับพี่กัลนมแม่ค่ะคุณพ่อคุณแม่หลายท่านกังวลกลัวว่าลูกน้อยจะไม่สูงนะคะซึ่งเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าปัจจัยนะคะที่เกี่ยวข้องกับความสูงของลูกน้อยก็คือกรรมพันธุ์ค่ะแต่ก็เป็นเพียงแค่ปัจจัยหนึ่งนะคะยังมีปัจจัยอื่นๆค่ะที่จะช่วยเรื่องของความสูงของลูกน้อยในคลิปนี้ค่ะพี่กัลจะมาบอกถึงเคล็ดลับค่ะที่ช่วยให้ลูกน้อยของคุณพ่อคุณแม่มีส่วนสูงที่สมวัยค่ะก่อนรับฟังค่ะก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่กัลและกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลความรู้ดีๆจากพี่กัลค่ะสำหรับเคล็ดลับนะคะที่ช่วยให้ลูกน้อยของคุณพ่อคุณแม่สูงสมวัยนะคะหรือนะคะสูงกว่ากรรมพันธุ์ค่ะมีดังต่อไปนี้ค่ะข้อแรกค่ะเน้นให้ลูกน้อยรับประทานอาหารที่มีโปรตีนสูงค่ะนอกจากการรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่แล้วโปรตีนนะคะยังเป็นพระเอกค่ะในเรื่องของความสูงของลูกน้อยค่ะเพราะโปรตีนมีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตของทุกเซลล์ในร่างกายอีกทั้งนะคะโปรตีนยังมีกรดอะมิโนค่ะที่จะไปกระตุ้นให้ต่อมใต้สมองหลั่งฮอร์โมนที่เรียกว่าโกรทฮอร์โมนซึ่งเป็นฮอร์โมนสำคัญค่ะที่เกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตและความสูงของลูกน้อยค่ะดังนั้นค่ะจึงจำเป็นมากค่ะที่เราจะต้องให้ลูกน้อยนะคะรับประทานอาหารที่มีโปรตีนสูงค่ะเช่นไข่เนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อปลาแอลมอนด์และพืชตระกูลถั่วค่ะข้อที่สองค่ะให้ลูกน้อยนะคะออกกำลังกายเป็นประจำและสม่ำเสมอค่ะนอกจากอาหารการกินแล้วค่ะการออกกำลังกายนะคะก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะที่คุณพ่อคุณแม่นะคะต้องชวนให้ลูกน้อยมาออกกำลังกายค่ะโดยการออกกำลังกายในเด็กวัยสามขวบนะคะถ้าออกแบบจริงจังค่ะเขาก็ไม่ยอมทำแล้วก็ไม่สนุกค่ะก็แนะนำว่าเป็นการออกกำลังกายนะคะที่ทำให้ลูกน้อยสนุกไปด้วยค่ะสิ่งสำคัญค่ะเราจะต้องให้ลูกน้อยออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องนานสามสิบนาทีค่ะก็จะช่วยให้ลูกน้อยนะคะมีความสูงที่สมวัยได้ค่ะข้อที่สามค่ะฝึกให้ลูกน้อยเข้านอนเร็วและนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอค่ะเด็กในวัยเจริญเติบโตนะคะต้องการการนอนพักผ่อนวันละ เก้าถึงสิบสอง ชั่วโมงค่ะและนะคะจะต้องเข้านอนเร็วนะคะก่อนสามทุ่มค่ะเพราะเป็นช่วงที่มีการหลั่งของโกรทฮอร์โมนค่ะข้อที่สี่ค่ะหลีกเลี่ยงให้ลูกน้อยดื่มน้ำอัดลมนะคะน้ำอัดลมไม่ได้ทำให้ลูกอ้วนฟันผุเพียงอย่างเดียวนะคะแต่น้ำอัดลมนะคะยังทำให้ร่างกายของลูกน้อยมีการขับแคลเซียมออกจากร่างกายค่ะส่งผลต่อความสูงของลูกน้อยค่ะและข้อที่ห้าค่ะให้ลูกน้อยนะคะทานแคลเซียมอย่างเพียงพอค่ะโดยแคลเซียมนี้ความสำคัญนะคะไม่แพ้โปรตีนค่ะถ้าพระเอกเป็นโปรตีนนางเอกก็คือแคลเซียมค่ะแคลเซียมมีหน้าที่นะคะเสริมสร้างความแข็งแรงให้กระดูกและฟันของลูกน้อยช่วยเสริมสร้างโครงสร้างมวลกระดูกให้แข็งแรงดังนั้นค่ะนอกจากการรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่เน้นโปรตีนแล้วคุณแม่ก็ต้องให้ลูกน้อยรับประทานแคลเซียมอย่างเพียงพอโดยอาหารนะคะที่มีแคลเซียมนะคะนอกจากนมแล้วค่ะก็ยังมีอาหารอื่นๆค่ะเช่นนะคะงาแอลมอนด์ปลาแซลมอนถั่วผักคะน้าบรอกโคลีเป็นต้นค่ะแต่ค่ะปัญหาที่พี่กัลเจอนะคะพบว่า ลูกน้อยของคุณแม่กินข้าวน้อยไม่ยอมกินข้าว กินนมน้อยหรือไม่ยอมกินนมค่ะ ดังนั้นค่ะก็อาจจะทำให้ลูกน้อยของคุณพ่อคุณแม่ได้รับแคลเซียมไม่เพียงพอค่ะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องมองหานะคะ ตัวช่วยที่ช่วยเพิ่มความสูงให้กับลูกน้อยค่ะ ก็คือนะคะแคลเซียมเสริมนั่นเองค่ะ โดยนะคะการเลือกแคลเซียมเสริมนะคะพี่กัลแนะนำว่าควรเป็นแคลเซียมนะคะที่มีส่วนประกอบเป็นแคลเซียมแอลทีโอเนตค่ะ ซึ่งแคลเซียมตัวนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าร่างกายจะดูดซึมไปใช้งานได้ดีถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แตกต่างจากแคลเซียมตัวอื่นค่ะ ที่ดูดซึมได้เพียง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นอกจากนี้แคลเซียมแอลทีโอเนตนั้นก็ไม่ทำให้ร่างกายนะคะ มีปัญหาเรื่องของท้องผูกเหมือนแคลเซียมทั่วไปค่ะ นอกจากเลือกนะคะ ส่วนประกอบเป็นแคลเซียมแอลทีโอเนตแล้วพี่กัลก็แนะนำว่าควรเลือกแคลเซียมนะคะที่มีรสชาติอร่อยรูปร่างลักษณะนะคะ เหมือนขนมค่ะ ก็จะทำให้ลูกน้อยยอมรับประทานนั่นเองค่ะ อย่างวิตาบีน My Mommy Booster เยลลี่เสริมแคลเซียมที่อุดมไปด้วยประโยชน์ ช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโต กระดูกและฟันของลูกน้อยค่ะ ซึ่งนะคะมีส่วนประกอบนะคะเป็นแคลเซียมอะทิโอเนตนะคะที่ร่างกายสามารถดูดซึมได้มากถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่แตกต่างจากแคลเซียมอื่นนะคะ ที่ดูดซึมเพียง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีส่วนประกอบเป็นวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียม และนะคะยังมีส่วนประกอบเป็นซิงค์และวิตามินซีค่ะ ที่ช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกันของลูกน้อยค่ะ ที่สำคัญไม่ทำให้ลูกน้อยของเราท้องผูกเหมือนแคลเซียมชนิดอื่นค่ะ หน้าตานะคะ แล้วก็รูปร่างลักษณะนะคะ น่ารับประทานค่ะ เหมือนขนมค่ะ รับรองลูกน้อยนะคะ ยอมรับประทานแน่นอนค่ะหากคุณแม่ท่านใดนะคะ สนใจนะคะ อยากสั่งซื้อค่ะ ไปสั่งซื้อได้ที่เพจนะคะ Vitabeans by Mommy Booster หรือ ไลน์ แอดนะคะ Mommy Booster ค่ะ เดี๋ยวพี่กัลจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ค่ะก็จบลงแล้วนะคะ ลูกน้อยไม่กินนม กินนมน้อยนะคะ พ่อแม่ตัวเตี้ยค่ะ ทำยังไงจะให้ลูกน้อยสูงนะคะ พี่กัลก็นำเคล็ดลับมาฝากค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่กัลด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้พี่กัลไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ